ถ้ำสวยมากเลย สุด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 มหัศจรรย์ของธรรมชาติจริงๆเนาะ ดู มันน่าจะหลาย พันปีได้นี่
โอ้ย
โอ
ตั้งแต่ตา
้
เป็นหลายหมื่นปี
หลายหมื่นปี
มันบ่ได้อยู่ไกลเป็นหยังคือสิเพิ่งค้นพบ ปีสองปีนะ
มันอาจจะปิดก็ได้ปากถ้ำ มันอาจจะปิดปากถ้ำที่เข้ามาไหมคุณนายพอดี โอ้ถ้ำปลาเสื่อมที่ลาวโอ้มันเป็นหินงอกหินย้อยนี่นี่
เพราะว่าจะเรียกถ้ำปลาเสื่อมนะเพราะว่ามีปลาเสื่อมหลายแล้วก็จะเรียกว่าถ้ำปลาเสื่อม
อะ เออเหรอ
ยามนี่มันก็สิบ่โผล่
ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะนี่ ไม่ใช่ประติมากรรมจาก ฝีมือมนุษย์
แสงหันกลับมานิดหนึ่ง
เป็นของธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ อ๋อสุดยอดเลย
ที่ถ้ำปลาเสื่อมครับ
อ่า
วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 69เรามาที่นี่สปป.ลาวบ้านพี่เมืองน้องถือว่าธรรมชาติที่อยากให้ทุกคนมาเห็นนะพอแสงไทย
อ่า ใช่ใช่สุดยอดมาก
อันนี้ท่านดรวิเศษและคุณนายพาพวกเรามาพี่ยุทธ
อ่า
สุดยอด พี่ยุทธ
เอ้ย
คือวันนี้เราต้องไหวสุขภาพดี
โอ้ ยสุดยอดไว้ไว้ไว้
ไม่ต้องห่วงครับสุดยอด
สวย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 เอาโทษนะคะคุณนายสวยค่ะ สามคนสี่คนนั้นหันหน้ามากลับมาหน่อยเนี่ยหันหน้ามา เออสวยสุดยอดเลย
ที่ถ้ำปลาเสื่อมครับ
อ่ะอ่า
สปป. ลาว
อ่า
4 กุมภาพันธ์ 69 นี่ที่นี่
อ่า
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวสุดยอดเลย
เออสวยมากธรรมชาติค่ะ
ขอบคุณท่านพอแสงไทยนะครับ บันทึก
โอ้ยหินย้อยลงมา สวยงาม
สุดยอดถ้ำปลาเสื่อมสปป.ลาว 4 กุมภาพันธ์ 69
บอกเลยค่ะว่าที่นี่งดงามมากค่ะ นี้กำลังลอดถ้ำนะคะ มีการลอดถ้ำไม่งั้นก็ชนหัว พวกเรากำลังจะลอดไปดูหินย้อยที่งดงามที่สุดมรดกโลกค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก
ได้
วันนี้เราต้องไหวสุขภาพดี ไม่ต้องห่วง ภูเขา สูงไหม ที่คนยึดสูงไหม มันมีโอกาสที่จะต้องหล่นลงมาไหม ไม่มีใช่ไหมมันยึดคลุมไปหมดแล้ว น้ำไม่เข้ามาใช่ไหมฤดูน้ำ ไม่ท่วมใช่ไหมข้างบนไม่ท่วมแล้วน้ำ
โอ้โอ้โอ้ทำไมมันสวยขนาดนี้คะ บอกเลยค่ะว่าสวยงามมากสวยสวยที่สุด คุ้มค่าที่สุดค่ะที่ คุ้มค่าที่สุดค่ะ อ้าวลอดหน่อยลอดหน่อยลอดถ้ำหน่อย ที่นี่ย้อยหินย้อยลงมาสวยงามมากค่ะ นะคะ
สุดยอดถ้ำปลาเซือม สปป.ลาว 4 กุมภาพันธ์ 69
บอกเลยค่ะว่าสวยที่สุดสวยมากๆสวยแบบ ธรรมชาติ ที่งดงามมากค่ะที่นี่ ประเทศลาวนะคะวันนี้โชคดีที่สุดค่ะคุ้ม มากว่าที่นี่ สวยจากธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ
ว่าคักบ่ล่ะ งามบ่ ว่างาม
บอกเลยค่ะว่าที่นี่งดงามมากค่ะ โอเคไป ได้
ฮะ
8 ชั่วโมงยังมาออกนะน้องพ่อถ่าย
ท่านผอแสงไทย พี่ยศ
ใช่ล่ะสาวไก่หนึ่งไปทางไหนล่ะ
อยู่ที่ถ้ำปลาเซียม เนี่ยท่านเตอร์วิเศษและคุณนายครับ วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 69 เรามาถึงสปป.ลาวครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนท่านบอส
ถ้ำปลาเสื่อม
ถ้ำปลาเสื่อมเนาะ แต่ว่าถ้ำปลาเสื่อมอยู่ที่เขตไหนต้องถามท่านดร.วิเศษอยู่ที่เขตไหนฮะ
แขวงคำม่วน
แขวงคำม่วน
เมืองท่าแขก
เมืองท่าแขกนะครับ เนี่ย
สวยสวยมาก
คุณนายก็เดินล่วงหน้าไปแล้วครับ
น้ำก็สวยน้ำก็สวยค่ะ
ตรงข้ามนครพนมครับ
คุณนายหันหน้ากลับมาหน่อยครับสวยไหมครับสวยไหม สวยเหมือนคนตอบเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับวันนี้ ครับ 4 กุมภาพันธ์ 69 เรามาอยู่ที่ถ้ำปลาเสื่อมนะครับ
เพราะท่านเห็นปลาเสื่อมจักตัวแต่ว่าอู้น้ำ
แต่ว่ามองไปข้างล่างก็ยังไม่เห็นปลาเสื่อม
อุ้ยสุดฤทธิ์ปลายังนี่ปลายัง
เนี่ย
ที่
เห็นแต่ปลาคอ <laughs> ขอบคุณท่านดร.วิเศษพลทันนะครับที่พาพวกเรามา
โอ้ปลาคอมันก็บ่มีปลาเสื่อมแล้วมันกินหมด ปลาเป็นน้ำเล็กปลานี่ปลานี่อยู่เลย
ถ้ำปลาเสื่อมที่สปป.ลาว 4 กุมภาพันธ์ 69
800 เมตร ถ่ายภาพเดี่ยวยืนตรงนี้แม่จะถ่ายภาพเดี่ยวให้หน่อย พอละแม่จะอัพเองไปเนี่ย โอ้ยหินย้อยลงมาสวยงาม
สุดยอดถ้ำปลาเสื่อม สปป.ลาว 4 กุมภาพันธ์ 69
บอกเลยค่ะว่าที่นี่งดงามมากค่ะ